เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสิริพันธ์ Siri Choosakul ครูตำแหน่งไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านแม่ใจ แม่ใจเพาะวิทยาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันทำหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สี่ คน ดิฉันขออนุญาตนำเสนอที่มา ปัญหา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โรงเรียนบ้านแม่ใจ แม่ใจพ่อวิทยาการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสอง หมู่หนึ่ง ตำบลแม่ใจ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เปิดสอนตั้งแต่ในระดับอนุบาล จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตอนนี้ไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียน มีรักษาการหนึ่งท่าน มีคุณครูประจำการหกท่าน คุณครูอัตราจ้างสี่ท่าน ปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา เนื่องด้วยนักเรียนมีปัญหาในการพูดสนทนาภาษาอังกฤษ ไม่กล้าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ขาดความมั่นใจในการใช้ภาษา เนื่องจากมีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์น้อยมากค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะใช้หนังสือเรียน แล้วก็การบรรยายเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งทำให้นักเรียนเนี่ยขาดการมีส่วนร่วม ปฏิสัมพันธ์กับครู กับเพื่อนนักเรียนนะคะ จึงทำให้ไม่สามารถตอบโต้หรือสื่อสารในรายวิชาภาษาอังกฤษได้ สำหรับแรงบันดาลใจจากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้ศึกษากระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นสมรรถนะในการสื่อสาร เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์กับครูและเพื่อนนักเรียน และใช้เทคโนโลยีเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน จึงทำให้นักเรียนมีความสุข สนุกสนาน มีขั้นตอนดังนี้ สำหรับขั้นเข้าสู่บทเรียนนะคะ หรือเรียกว่า Grab Attention ค่ะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ โดยการให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามที่ครูถามนะคะ โดยที่ครูและนักเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือครูจะใช้คำถามว่า What is today? นักเรียนก็จะตอบ Today is นะคะ ตอนต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบ pre-test นะคะ เรื่องสภาพอากาศค่ะ โดยใช้ Plickers นะคะ ในการทำแบบทดสอบค่ะ คุณครูก็จะแจก คิว อาร์ code นะคะ ให้นักเรียนคนละหนึ่งแผ่นค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยโชว์คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตามบนกระดานที่ครูโชว์คำถามให้ค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ทำให้นักเรียนเนี่ยมีความสนใจนะคะ ช่วยดึงดูดความสนใจของนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ คุณครูก็จะแจ้งเรื่องที่จะเรียนนะคะ แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ จากนั้นคุณครูก็จะเปิดเพลง The Weather นะคะ สภาพอากาศ แล้วก็ให้นักเรียนทำท่าประกอบร้องตามนะคะ นักเรียนก็จะมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็มี act out นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนทำให้การเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับขั้นที่สองนะคะ ขั้นจัดการเรียนรู้ค่ะ ครูและนักเรียนนะคะ ร่วมกันเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ที่ปรากฏบน PowerPoint ค่ะ ในเรื่องของสภาพอากาศค่ะ และหลังจากนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนค่ะ ฝึกอ่านประโยคนะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ในการนำเสนอเช่นกันค่ะ ค่ะ และต่อจากนี้นะคะ คุณครูค่ะก็จะให้นักเรียนจับคู่สนทนานะคะ โดยใช้คำถาม What is the weather like today? โดยเปลี่ยนการสลับถามตอบนะคะ โดยคุณครูจะมีวงล้อแบบนี้ให้ค่ะ นักเรียนก็จะใช้วิธีการหมุนนะคะ แล้วก็ถามเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนหมุนเองนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนตอบคำถามว่า What is the weather like today? ในขั้นตอนสุดท้ายของการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ แล้วระหว่างในการทำใบงานนะคะ คุณครูก็จะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ monitoring เด็กนะคะ เพื่อเป็นการให้นักเรียนเนี่ยกระตุ้นนะคะ แล้วก็สนใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับขั้นสรุปนะคะ นักเรียนทบทวนประโยคคำถามนะคะ โดยใช้คำถามว่า What is the weather like today? โดยการถามตอบกับเพื่อนสลับกันค่ะ ค่ะ ครูและนักเรียนนะคะ ร่วมเล่นเกมเปิดภาพนะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศที่ปรากฏบน PowerPoint นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามพร้อมทั้งสรุปนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ
Dan kau bilang padaku.
I love you. Dan kau.
และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำ post test เป็นแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ เกี่ยวกับสภาพอากาศที่นักเรียนได้เรียนไปในชั่วโมงนี้นะคะ โดยใช้โปรแกรม Plickers นะคะ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ ดิฉันค่ะจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ โดยเน้นผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาวิชาภาษาอังกฤษให้ดียิ่งขึ้นไปทำให้เรียนมีความมั่นใจในการใช้ภาษา มีความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติ สื่อสารกับเพื่อนร่วมห้องกับครูผู้สอนนะคะ โดยครูนะคะก็เป็น facilitator นะคะ เป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับเด็กค่ะ ซึ่งการเรียนนะคะ กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning จำเป็นนะคะ ต่อเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ